หิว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 
พริมเหตุใดเองถึงได้ร้องเสียงดังเอะอะเยี่ยงนี้
ก็ฉันหิวนี่งาม หิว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 
ข้าก็หิวเช่นกัน ตรงนู้นมีป่าเราไปหาของป่ากินกันไหม พิมพ์งาม
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละไอ้ก้า ในป่าน่าจะมีลูกไม้อยู่มากเชียว
พริมก้า ฉันเคยได้ยินว่าที่ป่าแห่งนั้นมีอาถรรพ์น่ากลัวยิ่งนัก
พวกเองมีข้าอยู่ทั้งคน พวกเองจะกลัวอันใดหรือ
<laughs> อย่างเองหรือไอ้ก้าจะมาดูแลพวกข้า ดูแลตัวเองเสียก่อนดีกว่าไอ้ก้า
ข้าดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เองพูดเช่นนี้เองจะหาเรื่องข้าหรือพิมพ์
พอเสียทีพิมพ์ก้า ข้าว่าเราไปดีกว่า มิฉะนั้นฉันจะเปลี่ยนใจ จะมาว่าฉันทีหลังมิได้นะ
ถ้างั้นเราไปกันเลย ระวังนะ ค่อยๆ พิมพ์งาม ดูนั่นสิ ใช่อึ่งแม่ ใช่ไหม ค่อยๆนะ
พิมพ์ก้าดูนั่นสิ เหตุใดท้องฟ้าถึงได้ดับยามนี้กันหรือ
นั่นสิ แปลกยิ่งนัก
นี่มันเกิดเหตุอันใดกัน
ใช่ นี่มันคือเหตุอันใดกัน
โอ้ยสอบเสร็จที่เทียนเนาะสูสวงเนาะ
ใช่ใช่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาเกรดออกมา มันจะเป็นยังไง
เนาะ
ก็ว่าสลับถ้าเราเข้าไปเที่ยวกับมาห้อง
เออวางสาระห้าพี่เดียวได้ดีเนอะ
เอาก็สันเขาไปไหว้พระทำบุญกันบ่ฮะไปบ่
ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหน้าตาอย่างเธอคิดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอะ
หน้าตายังเธออีกที่ห้ามีสิเขาว่าได้แต่บางหอนเด้อ
อุ๊ยทับทิมคือของซ่านฉันออกจะสวย
เอีย
กษัตริย์เข้าไปไหว้พระแล้วก็ไปเที่ยวงานสนามกันเนาะสัน
หมายว่าก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าปิดเทอมทั้งทีอ่ะเราควรจะไปตั้งแคมป์กันดีปะ
เข้าไปตั้งแคมป์พูดกระดิ่งบ่
โอ้ยบ่ไปดอกไก่พวดพ่อแม่บ่ให้ไปดอกสู
เอ้าว่าจะไปใช้สัน
เอาน้องบัวลำพูกับมีได้สูไปยังไก่แท้ผู้พานนี่เด็กก็ไปทำแม่
เออ
เออเนาะก็ดีเหมือนกันนะภูพานน่ะอยู่ใกล้แล้วก็สวยวิวสวยปลอดภัยด้วยแหละ โอเคปะ
เออก็สั่งกับตามนี่เนาะมื้อนี้เขาก็สอบมื้อสุดท้ายแล้วเขาไปบ่ายสาระในสวนกันบ่
เออเนาะ
ป้าสันเข้าไปเข้าไป
ปะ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 
ปะปะปะ
อุ้ยสูกระทาแน่
เอ้าอีหยังหนักคือแต่งตัวจังสั้นแปลกแท้
ไปถ่ายรูปกันดีไหมอ่ะ
ปะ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 
ยิ้ม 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 งาม งาม พวกเองเป็นเยี่ยงไรบ้าง
ข้าไม่เป็นอันใดดอก
ข้าก็ไม่เป็นอะไร
เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรกันหรือเหตุใดมันจึงเล่นได้
ฉันก็คิดเยี่ยงนั้น ที่นี่แปลกยิ่งนัก เป็นเมืองอันใดกันหรือ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วนะไปไกลแล้วอีกหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ นี่พวกเองเป็นใครเหตุใดถึงมาจับตัวข้า
ก็เป็นในสันสู เออก็เป็นสัน
โอ๊ยก็ขอถ่ายรูปสำนีซื่อๆก่อนบ่ได้สันบอก
เนาะ
เออ แล้วปรากฏว่ากันมาใส่เท่ากันว่าจังซี่
พวกข้ามาจากเมืองมงกลนคร พวกข้าเก็บลูกไม้อยู่ในป่า อยู่ๆ พวกข้าก็มาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไรข้าก็ไม่รู้
เฮ้ย นี่หรือว่า
โอ้ยว่าแม่นขามพวกมันเด้คือผู้ในหนังน่ะ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเยี่ยงนั้น
โอ้ยมาตัวหลายว่ามันเด็กหน่อยได้นี่
โอ้ยยี่บุยบุยบุยแต่ว่าเด้แต่ว่าเขาเคยได้วิชาประวัติศาสตร์มันอยู่ที่ว่าเมืองอันบงกฎนครอหย่างนี้เป็นเมืองแบบว่าอุดมสมบูรณ์อูเขาอูนานนี่สิแม่
เสื้ออยู่ที่บ่แม่นอันเขามาล่ำแกบ่นตีบ่แม่นอยู่ในหนังเด้นี่
ฉันไม่รู้ว่าพวกเองพูดเรื่องอะไรกัน แต่ฉันไม่ได้พูดปดพวกเอง
โอ้ยใครจะไปเชื่อพวกเธออ่ะ ไปกันเถอะ
หยุดก่อนพวกเองอีหยังข้าไม่รู้จักผู้ใดนอกจากพวกเอง ถ้าไม่รู้จะไปที่ใดเชื่อพวกข้าเถอะ
เอ้าเสื้อก็ได้สันป้าเฮา
เอ้าแล้วเขาจะไปพักกันอยู่ไหนสนะ
เออเนาะ
เอาไปพักบ้านเฮาดิบอ
โอ้ก็ดีเด้แต่ดีตัวข้าเจ้าแม่บอกข้าเจ้าตกลงกันกับตกลงกัน
เธอไปบ้านเฮาน่ะ เธออย่าเว้าอย่างเด้อพ่อแม่เฮาสิสงสัยเข้าใจบ่
แม่นวลของอาย คืองามคักแท้โอ้แม่แก้วตาดวงใจของอาย
อันไงจะเป็นปากหวานเนาะนะอีหลีน่ะ
อีพ่ออีแม่ถ้ามีกลับมาแล้ว สวัสดีจ้า
เอามาแล้วบ่ลูก
จ้า
เอาภาพไผมาพร้อมนี่คือบ้านแต่งตัวประหลาดแท้ล่ะ
เอามื้อนี้มีงานโรงเรียนแม่พ่อก็เลยแต่งตัวจังซี่ล่ะแม่นบ่
จ้า
มื้ออื่นแม่พ่อสิไปเที่ยวหมู่เลยมานอนบ้านพ่อพาไปแน่เด้อ
ก็ได้บักฮามเดี๋ยวพ่อพาไป
อีพ่อห้ามมีบอกแล้วไว้เอิ้นบักหามบักหาม ให้เอิ้นห้ามมีบอกจักเทียแล้ว
เออนะบักฮาม
พอลูกครูนี่ ห้ามีผ้าหมูไปเปลี่ยนเสียผ้าแล้วไม่กินเข้าไปลูกหลาน
จ้าแม่ปะปะเฮาปะ
ไปไป
ที่นี่ใช่วัดใช่หรือไม่ ที่เมืองข้าก็มีเช่นกัน
ใช่แล้วก้า นี่ช่างงามเหมือนวัดของเราเยี่ยงนัก
เนี่ยแมนมองนี่นะเป็นวัดมหาชัยเป็นวัดคูบานคูเมืองของหนองบัวลำพูเฮา
ใช่ใช่แล้วก็ยังมีศิลปะหนองบัวลำพูนะ ก็คือมีหอไตรกลางน้ำด้วยแหละ ซึ่งสร้างมาแล้วกว่า 100 ปีนะ สวยงามมากๆเลย ลองขึ้นไปไหว้พระดูไหม
ปะไปไปปะ
ปะ นี่กล้าดูนั่นสิสวยจังเลยเนาะ
ข้าก็ว่างามยิ่งนัก แต่เจ้างามยิ่งกว่า เจ้าเป็นทั้งหญิงทั้งงามและทั้งกายทั้งใจเสียจริง
โอ้ยพูดไปไม่ขนาดนั้นหรอก สวยเลยเนาะ
ถ้ากันไปใส่มากขึ้นหน้ามากเทอะโดนให้
โอ้ยแค่บอกให้ดูกล้าดูตรงนั้นเฉยอะมันสวยดีไม่เห็นนานตรงไหนเลยอะ
เพราะว่าพวกเฮาควรพากันไปแล้วล่ะ
แม่แม่มื้อนี้แม่จะไปงานนเรศวรนะ
ที่นี่ช่างงามยิ่งนัก ข้าได้มารู้จักพวกเอง ข้าได้ไปที่งามๆของเมืองนี้มากเชียว
ใช่เลยพิมพ์ ฉันชอบเมืองแห่งนี้ยิ่งนัก
จริงเหรอไหมดีใจมากนะที่ทุกคนชอบอ่ะ นี่ถ้ามีโอกาสน่ะไหมจะพาพวกเธอมาอีกโอเคไหม
ดีเยี่ยงนัก แถมเมืองเนี้ยยังมีหญิงงามอย่างเอ็ง ข้าชอบเยี่ยงนัก
พวกเฮาไปหาหม้องตั้งแคมป์กันดีบ่สู
เพราะว่าพักกันหมองนี้ดีบ่
ว่าพักข้างล่างคือบ่ดีก็ติเฮาว่าหม้องนี้มันอันตรายเด้เฮาว่า
เราอยากพักหมองนี้แหม่
เฮาว่ามันอันตรายเด้เฮาว่า
ใครอยากพักหมองนี้ยกมือขึ้น ก็มีสองคน
ข้าว่าพักตามที่มินตาบอกดีกว่าไหม พื้นที่กว้างไม่ปลอดภัยในยามวิกาลเลย
เออก็ได้ก็ได้ถ้าซื้อว่าหมองไหนดีก็พักหมองนั้นล่ะ
ไปกันเถอะป่ะ
ปะ ไปเถอะปะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
เหมือนพายุที่พัดข้ามาเลย
ไปดูไปดูเร็วเผื่อเป็นแบบที่ก้าวพามา ก็เดี๋ยวก่อน
ก่อนที่ข้าจะไปข้าอยากจะมีอะไรบอกเอง ข้ารักเองมากนะ เองเป็นหญิงที่งามที่สุดเลย
นี่นาฬิกาเนี่ย เวลาคิดถึงไหมอ่ะ ก็เก็บไว้ดูนะ ไหมก็รักก้าเหมือนกันดูแลตัวเองด้วยนะกลับบ้านดีๆนะ
ขอบคุณพวกเองยิ่งนัก
ข้ารักเองนะ
นี่ช่างเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ เชียว ฉันจะไม่มีวันลืม
ใช่เลยงาม ฉันดีใจที่ได้รู้จักกับทุกๆคน
ว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอ ซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุน